สวัสดีเรามนุษย์โลก วันนี้เราจะมาป่วนโลกมนุษย์ด้วยการมาขึ้นสังเวียนต่อยกับพวกนุษย์ดูที่ว่านุษย์กับเทพใครจะโหดกว่ากันแล้วสไตล์ที่เราจะเอามาป่วนเจ้าพวกมนุษย์โลกนั้นก็คือสไตล์ Hitman ยังไงล่ะมาใครจะมาเป็นคู่ต่อสู้ให้กับเทพคนนี้ได้บ้าง โอ้คู่ต่อสู้คนเราคนแรกมาแล้วเฮ้ย Monitor Man นะ นั่นคือ ที วี Man นะเพื่อนไหน ไม่ใช่แน่ๆเลย โอ้เป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยเขียนโค้ดด้วย โอ้โอ้โอ้ต่อยรวมไม่ยั้งเลยเอาขอคืนบ้างนะ ขอคืนบ้างนะเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัดระยะวัดระยะเหรอ วัดผิดป่ะเพื่อน thank you เฮ้ยแต่จะว่าไปข้าคือเทพข้าไม่ได้เป็นเพื่อนในแกสักหน่อย ตั้งการเอาไว้อยากต่อยเท่าไหร่ก็ต่อยมาเลยข้าจะรับไปให้หมดทุกหมัดเลยทีเดียวเชียว เชิญเข้ามาได้เลยเจ้ามนุษย์เจ้าไม่ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำ เจ้าเป็นตัวอะไรกันแน่วะ เออเจ้าคือ Monitor Man Monitor Man ที่แปลว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์ยังไงล่ะเออข้าไม่ได้สร้างของพวกนี้ขึ้นมานี่นะ ในยามนั้นข้าสร้างมาแต่มนุษย์ตัวกระจิ๊ดเล็กกระจ้อยร่อย แล้วแกกำเนิดขึ้นมาได้ไงแกต้องเป็นพวกกลายพันธุ์แน่ๆเลย มันแกจะต้องถูกทำลายลงไปตรงนี้นั่นแหละเจ้า Monitor Man เฮ้ยเฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ เอาเยี่ยมเข้าไปเต็มๆหนึ่งมัดเอาไปเลยเฮ้ยเจ้ามนุษย์เจ้ามนุษย์เฮ้ย อืมข้าจะสั่งสอนเจ้าเอง ว่าควรจะเคารพเทพบ้างเทพอย่างข้านั้นไม่ใช่ของเล่นของเจ้านะไอ้มนุษย์ ฮะ เรียบร้อย ฮ่าฮ่าข้าก็เป็นเทพที่แข็งแกร่งองค์หนึ่งเลยนะ แกรู้จักข้าไหม เข้ามาลุกขึ้นมาเลยเจ้า Monitor Man ข้าจะสั่งสอนเจ้าเองเจ้า Monitor Man เออลัวไปลัวไปอย่าให้เขาตั้งตัวได้เฮ้ยถ้านายอยู่ในมุมนายจะเล่นยากนะเพื่อนเฮ้ยเข้าใจไหมเพื่อนนี่อย่างง้างอย่างง้างถ้าไม่ตายเรากลัว เออมาเอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนสวนโดนสวนแย่แล้วแย่แล้ว โอ้โหขอสักหมัดหนึ่งเพื่อน เฮ้ยแกไม่ใช่เพื่อนฉันฉันลืมไปแกมันแค่พวกมนุษย์โลกแถมเป็นมนุษย์กลายพันธุ์อีกต่างหากฮ่าฮ่า เข้ามาเลยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหหมัดหนักใช้ได้นะไอ้หนู รับนี่ไปโอ้ย ข้าพลาดเอง เออ โอ้อย่าแล้วปากบอกกาดแล้วก็เอาไปเลยเนี่ยไม้ตายของจริงไอ้หนู ไอ้ป๋าจะสอนให้ว่าฟิกเกอร์ยับเป็นยังไงเอาไปนะไอ้หนู อ้าว โอ้ เจ้า Monitor Man หนีเราไปซะแล้วฮัลโหลฮัลโหลตรงนั้นมีใครอยากจะสู้กับเทพบ้างไหม โอ้ คุณ Mister Black and White สินะ เออ สไตล์อะไรเราไม่รู้อะแต่เราต้องลองดูก่อน เราคือเทพนะเฮ้ยโอ้โห เทพโดนยับเลยเทพโดนยับเลยบอกเลย เทพตรงนี้มีสวนนะจ๊ะ โอเคอุ้ยสู้ไม่ไหวเขาออกมาเร็วกว่านิดนึงแต่ว่ายังคุม stamina ได้ไม่ดีเพราะงั้นจังหวะของเราน่าจะมีมากกว่า โอเคยังสู้ได้อยู่ ฮึบหลบหลบให้ดีแล้วก็ค่อยๆปล่อยหมัดฮึบมานี่หมัดใครยาวสาวได้สาวเอาใช่ไหมเพื่อน อืมหนึ่งสองเอ้ย หนึ่งเฮ้ย เมื่อกี้เราออกหมัดเร็วกว่านิดนึงไม่ใช่เหรอ วึบนี่ไง เฮ้ยเขาก็ค่อนข้างจะคล่องอยู่นะ มา ฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้กับเจ้าเองเจ้ามนุษย์เออ ข้าจะเรียกเจ้าว่าเช็คเมทได้ไหมเนี่ยเจ้าดูเหมือนตัวหมากรุกมากๆเลยนะ อึ๊บโอ้ย โอ้โห เจ้างูน้อยของข้าช่วยชกหน่อยเร็ว ชกมันเลยเจ้างูน้อยของข้าโอ้โอ้โอ้เจ้านายของเจ้ากำลังโดนอย่างหนักแล้วช่วยเจ้านายของเจ้าด้วย โอ้ เรื่องของเราลดลดลดไปเยอะมากๆเลย ฮึบ โอเคหลบได้ดี โอเคระยะหมัดดีกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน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 ฮึบบึ๊บนี่สวนไปตัดถ้าไม่ตายก็ทิ้งไปก่อน เอาละลุกขึ้นมาเจ้ามนุษย์เช็คเมท เจ้ามนุษย์กลายพันธุ์อีกหนึ่งตัวสินะ เจ้าไม่ได้มากับเจ้ามอนิเตอร์แมนหรือเปล่าโอ้ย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 รับไปนี่ flicker แยบของข้านะ มาจากสวงสวรรค์เลยนะเฮ้ย เปียงหลับไปซะไอ้หนูเฮ้ยยังไม่หลับวะ เฮ้ยอ้อยตั้งการไว้ฮึบหลบแล้วก็สวนค่อยๆเป็นค่อยๆไป แม้ข้าจะเป็นเทพแต่ข้าก็ยังมีร่างกายเยี่ยงมนุษย์ข้ายังเจ็บได้นะ สวนก็ไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เราเป็นนักสู้วงนอกเพราะงั้นเราก็ต้องสู้ตามวงนอกอย่างนี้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  เราไม่ต้องเข้าไปคุกวงในเยอะให้เขาเข้ามาเองเฮ้ยโอ้โหนั่นไง เราโดนคุกวงในก่อนเราจะเสียเปรียบอยู่ที่จังหวะว่าใครจะปล่อยหมัดเร็วกว่ากันใช่ไหมเฮ้ยหนูโอ้ยเฮ้ย stamina หมดเฉย ฮึบหลบแล้วก็สวนอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ ค่อยๆเลี้ยงกันไป เข้ามาเลย เออนี่แน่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 เจ้ามนุษย์ มนุษย์กลายพันธุ์ด้วยไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเฮ้ย perfect dodge เหรอ ฮึบ โอ้เยี่ยมฉันรับไว้ได้นะหมัดของนายนี่นายรับหมัดของฉันบ้างได้ไหมล่ะฮึบนี่พุ่งออกมาหาหมัดใช่ไหมไอ้ไงรับหมัดของฉันไป นั่นคือพลังหมัดแห่งทวยเทพจากสวงสวรรค์เลยนะ เอาละได้เวลาแกลุกขึ้นมาแล้ว เราจะได้มาปิดบัญชีกันสักที นี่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 มา เข้ามาเลยมนุษย์ โอ้เยี่ยมเจ้าทำได้ดีมากเจ้าเช็คเมท เข้ามาสิเข้ามา เฮ้ย อย่าให้ข้าต้องเปิดโหมดที่สอง เฮ้ยฮ่าฮ่าเข้ามาเลยเจ้ามนุษย์กลายพันธุ์ ข้าจะปราบพวกเจ้าให้หมดเลย เข้ามาเข้ามาเข้ามาไอ้ฟาดงวงฟาดงางฟาดงวงฟาดงางไป เป็นไงเล่าไอ้โอ้โหโดนสวน เทพอย่างข้าโดนสวนเหรอฮะกล้าต่อยเทพอย่างข้าเหรอ เข้ามาเลยเนาะ ฮึบโอ้ยเข้าเต็มเต็มหน้าเลยโอ้โหหมัดทะลวงไส้นี่หว่า ฮึบ ไอ้ เทพ เทพเกือบได้ปล่อยท่าไม้ตายอีกรอบแล้วเชียวนะอืมเข้ามาไอ้มาทะลวงไส้เหรอ มาทะลวงไส้เหรอฮะ มาทะลวงไส้เหรออุ้ยโดนอืม ไม่ได้จะล้มไม่ได้ข้าจะล้มไม่ได้ เพราะข้าคือเทพยังไงล่ะฮึบ เยี่ยมสร้างระยะได้ดี เข้ามาเลยเข้ามาเลย ฮึบเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหต่อยไม่โดนอีกอืม สร้างระยะผิดอืมโอ้โหไม่โดน แย่แล้วแย่แล้วเทพจะล้มตรงนี้ไม่ได้ ข้าเป็นเทพเฮ้ย ข้าคือทวยเทพมีคนตั้งความหวังกับข้าเยอะไอ้หนู ฮ่าฮ่าเป็นแมตช์ที่ดีมาก โอ้โหแล้วดูตรงนี้สิมีแมตช์ระหว่างเจ้าลูฟี่ด้วยจะไม่ออกไปตามหาวันพีซแล้วหรือไรกันนะ ฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยากต่อยกับเทพบ้างไหม โอ้ รู้สึกว่าคราวนี้ข้าจะได้ต่อยกับซามูไรสินะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมท่าเดินมันแปลกๆอย่างนั้นล่ะ หรือว่าเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห น่ากลัวจริงๆเลย มาเฮ้ย มันปล่อยหมัดเร็วกว่าเรา งั้นเราจะต้องเล่นวงนอกอย่างเดียวเท่านั้น มา ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าพักเลือดหรอกอืมอืม เข้ามาสิ อาจจะใช้เป็นสไตล์อะไรนะ แต่ถ้าตั้งการเหมือนเต่านี่คุ้นตาข้าเหลือเกิน เข้ามาเข้ามาเข้ามา ข้าไม่เข้าไปหาเจ้าหรอกนะ ว่าข้าจะต้องปล่อยให้เจ้าเป็นคนเข้ามาหาข้าเอง เข้ามาสิโอ้แย่แล้ว ฮึบนั่นแหละดี การที่เจ้าต่อยพลาดมันทำให้ข้ามีโอกาสยังไงล่ะ อืม เจ้ามนุษย์เจ้าจะไม่เข้ามาจริงเหรอ เจ้าพกดาบซามูไรมาด้วยเนี่ยนะ บนเวทีมวยเนี่ยนะ ฮะโอ้โห ไหนขอเข้าไปหน่อยดิ ให้เวลาแล้วให้เวลาแล้วง้างง้างเยอะง้างเยอะมา ไม่ให้ง้างแล้วไม่ให้ง้างแล้วง้างเยอะง้างเยอะ ไง ไงไงไง ยังไงเข้าเปล่า ไม่เข้าเหรอ ไม่เข้าเหรอไม่เข้าผมเข้านะ ฮ่าฮ่า ยังไงเจ้าซามูไรโอ้แย่แล้วฮึบ อืมแขนข้าสั้นไปนิดเดียวฝากไว้ก่อนเจ้าซามูไร เข้ามาเลย ฮึบ หนึ่งสองนะจะมาที่สามต่อฮึบไหน ไหนไหนไหนหลบหลบสองทีใช่ไหม ฮึบ มา ว่าสไตล์อิปโปหรือเปล่านะ ค่อนข้างจะหลบเร็วแล้วก็กาดแข็งขนาดนี้ กาดไม่แตกง่ายๆนะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้วเทพแย่แล้ว เทพแย่แล้ว เออเทพแย่แล้ว ฮึบ ฮึบไหนเทพแย่แล้วล้มไปซะ เทพจะโดนก่อนได้ยังไงเราปะโถเอ้ย เออเขาใช้ชื่อว่านีออนนินจามันที่แขน อืมเจ้าคงจะเป็นนินจาจากโลกอนาคตสินะ ใช่ไหม ข้าไม่น่าจะดูเจ้าผิดหรอกเข้ามาสิ เข้ามายังไม่ถึงระยะที่เจ้าต่อยได้เลย ฮึบ โอ้เยี่ยมถ้าไม่ตายเราเข้าหน้าก่อนมาโดนฟิกเกิลยับไปซะไอ้หนูมาจากสวงสวรรค์ของข้าจะส่งเจ้าไปลงนรกเองเยี่ยมนี่แหละโอ้โห โอ้โห อย่าอย่าให้เขาตั้งสติได้มันจะทำให้เราพลาดเฮ้ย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 เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ยโดนอีกแล้ว ฮึบ ไงยังไง ไม่ใช่ว่ามีเลือดเยอะแล้วก็ทำอะไรก็ได้นะเพื่อน ฮ่าฮ่า การนอนมองท้องฟ้านี่ก็ทำให้ข้าคิดถึงบ้านกันนะเนี่ย เฮ้ยแต่ข้าจะนอนอยู่อย่างนี้ได้ยังไงข้าคือทวยเทพเลยนะ ฮะข้าคือทวยเทพจากสวงสวรรค์นะเฮ้ย เข้ามาสิเข้ามาสิ เข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลยเฮ้ยแย่แล้ว ฮึบ เออเป็นไงง้างสามหมัดเลยเหรอ เฮ้ย หนึ่ง อ้าวจะสู้หมัดเดียวเหรอไม่สู้ต่อแล้วเหรอ เข้ามาเข้ามาเข้ามา มาเข้ามา เราก็ไม่ได้เล่นเป็นแต่วงนอกนะวงในนี่ก็ของถนัดเรา บอกเลย ดึงแม้สโอ้ยหลบไม่ทัน แย่แล้วนั่นไงล่ะ ไอ้เฮ้ยไม่ใช่สไตล์โปยนะ งั้นไม่ใช่ปัญหาแล้วแต่ว่ามันสามารถง้างต่อยได้ถึงสามหมัดเลยทีเดียวทีเดียวเชียว ฮึบสแมัชเหรอ หมัดสแมัชของนายใช้กับฉันไม่ได้ผลหรอกฮึบนี่ไงเพราะฟิกเกอร์ยับของฉันมันเร็วกว่านี่อ่ะฮึบ เอ้ย ไม่ถึงเลยระยะฮะ ขอสักหมัดเดียวฮึบ มาขออีกหมัดเดียว ขอแค่หมัดเดียวเท่านั้น นายจะเดินไปถึงไหนเพื่อนฮะ เนี่ยหมัดเดียวขอแค่หมัดเดียว ไงเข้ามารับหมัดแล้วใช่ไหม เยี่ยมมาก มาลุกขึ้นมาต่อในยกที่สามของเรากันดีกว่า มาตัดสินให้รู้ชนะรู้ชนะกันไปไม่มีใครแพ้หรอก ก็แค่จังหวะของใครดีกว่ากันเท่านั้นเองใช่ไหมเออ มา ฉันจะค่อยๆต่อยเลี้ยงไปเรื่อยๆ นายเริ่มหัวร้อนแล้วงั้นเหรอนายพยายามจะบุกเข้ามาเนี่ย มันจะทำให้นายเสียจังหวะนะเพื่อนเอ้ย หนานายจะอยากได้ perfect dodge สินะ แต่ฉันไม่ให้ง่ายๆหรอก นี่เราก็ค่อยๆต่อยเลี้ยงไปบ้างก็ได้ โอ้โอ้ นี่ไง รับมาจากทวยเทพแห่งสวงสวรรค์เข้าไปเลยแล้วก็ลงไปนอนจมหลากมาม่วงซะนะไอ้หนูฝันดี เป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมมาก สำหรับมนุษย์นะนะ เอาละดูเหมือนว่าเราจะเจอคนที่ค่อนข้างจะเป็นมนุษย์มนากับเขาบ้างแล้วนะ ใช่ไหมโอ้โห ใช้ได้เลยนี่เจ้าหนู แต่ยังไงก็ยังไม่ถึงกับสวงสวรรค์หรอกนะ โอ้ ข้าก็แค่หยอกเจ้าเล่นนะ ใจร้อนอีกแล้วเจ้าพวกมนุษย์นี่ทำไมใจร้อนกันจังเลย เออจัดใจเย็นๆกันสักบ้างสิ ฮึ โอ้โหใจร้อนใจร้อนหนักหนาเลย ฮึบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างนี้นะ ได้ไหมเจ้ามนุษย์อย่างนี้นะว้าว เฮ้ยแต่ว่าไปนายนี่ใส่เสื้อคอกระเช้าเหรอ ใช่ไหม เหมือนเสื้อคอกระเช้ากับกางเกงจงกระเบนเลยเพื่อนเอ้ย นี่นี่นี่ยับเข้าไปยับเข้าไป ยายเขาฟื้นเลือดได้ ฮึบ โอเค โอ้ยรับหมัดไว้รับหมัดไว้โอ้โหพลาดไม่เป็นไร เอาหน้าเข้าไปรับหมัดบ้างมันจะเป็นอะไรไปแล้วอือหือ รับบ่อยๆก็ไม่ดีนะมันเจ็บตัวยังไงเรา ฮึบ โอ้โหเกาะเกาะแตกเกาะแตก ยังไงยังไง ยังไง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 เนี่ย ยังไงเอาไหมหมัดขวาโอ้ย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 มันเจ็บนะรู้ไหมเจ้ามนุษย์ โอ้โห stamina ของเรายังไม่มา เอา นายนี่ใจร้อนจนต่อย stamina แตกตลอดเวลาเลยนะเจ้ามนุษย์จะรู้ไหม โอ้โหดีนะเรายังมีการ์ดอยู่ เฮ้ย perfect dodge งั้นเหรอ โอ้โหฮึบฉันก็มีถึงจะไม่ perfect แต่ฉันก็พอหลบได้นะ เยี่ยม ระยะของเราเหนือกว่านิดนึง มันจะทำให้เราทำ damage ได้มากกว่าไงล่ะ ยังไงฉันก็มาจากสวงสวรรค์ฮะ นี่แกไม่ใช่มนุษย์กันเหรอแกไม่มีหน้า มันแสดงว่าแกก็คือผีไร้หน้างั้นสินะ ผีไร้หน้าของญี่ปุ่นสินะ ฮะ ที่นี่มันช่างมีมนุษย์กลายพันธุ์เยอะซะจริงๆเลย อืมฉันจะสู้กับพวกแกให้หมดเลยเจ้าพวกมนุษย์กลายพันธุ์ เฮ้ย รับไว้ฮึบ รับไว้เยี่ยมเอาคืนไปเลยนี่ อยากได้มากใช่ไหมมาจากสวงสวรรค์น่ะฉันจะฟาดฟันเอา เขา เขายอมแพ้เราอีกแล้ว เฮ้ยดูเหมือนเจ้านี่จะไม่ใช่มนุษย์ซะด้วยสิ นี่แกเป็นซอมบี้งั้นนะทำไมตัวแกเขียวอย่างนั้น ฮะเฮ้ย ฮะแกเป็นซอมบี้ใช่ไหม ที่นี่ทำไมถึงมีอะไรกลายพันธุ์เยอะขนาดนี้กันนะ โลกที่ข้าสร้างเอาไว้มันไม่ใช่อย่างนี้นี่นะ เฮ้ย เขาตั้งใจรอ perfect dodge นี่เอง โอ้โห เยี่ยม เยี่ยมทำได้ดีมากเจ้าซอมบี้ แม้ว่าแกจะเป็นซอมบี้แต่ก็ทำได้ดีมากฮึบ อ้าว ทำได้ดีมาตลอดแล้วทำไม แล้วทำไมฮะ เจ้าซอมบี้ เกิดใหม่ทั้งทีพี่ก็มีงูอยู่บนไหล่ไปซะแล้ว ลงมาสิเจ้าซอมบี้เข้ามาเลยเข้ามาเลย นายจะ footwork หนีฉันไปไหนฮะ มันหนีไม่พ้นหรอกระยะเวทีมันมีแค่นี้ ฮึบ เออตั้งการ์ดไว้ อืมเขาพยายามจะไม่เข้ามาเล่นกับเราจริงๆนะเขาพยายามจะเล่นวงนอกเราก็จะเล่นวงนอกกับเขาไป นี่ไงโอ้ยไม่ถึง ไม่ถึง เอาใหม่โอ้โห เฮ้ยเจอกับซอมบี้รู้สึกว่าเราลนลานเกินไปแล้ว ปล่อยให้ระยะหมัดของเราหลุดไปสองสามรอบแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ นี่เราตั้งระยะใหม่ก่อน ค่อยเป็นค่อยไปเอาใหม่ เออ นี่โอ้ยไม่เข้าตั้งการทัน อุ้ยตั้งการเอาไว้ฮึบแล้วก็สวนไปนี่หลบแล้วก็สวน ไม่ต้องเล่นเยอะเฮ้ยผมว่าสไตล์นี้สไตล์ตั้งใจทำให้เราหงุดหงิดนะ แต่ข้าเป็นเทพมาจากสวงสวรรค์ข้าไม่หงุดหงิดง่ายๆขนาดนั้นหรอก ไหนไหนอย่าอย่าได้ใจไปนักเจ้าซอมบี้น้อย เข้ามาสิ ไหนจะไปไหนไหนจะเอาแต่หนีอย่างนี้ไม่ได้นะเจ้าซอมบี้ เฮ้ยโอ้โหต่อยไม่โดนกันทั้งคู่เลย เยี่ยม เจ้าซอมบี้น้อย เจ้าลงไปเถอะ แล้วกลับกลายไปเป็นศพแล้วไปสงบสติอารมณ์อยู่บนสวรรค์ดีกว่านะ การที่เจ้าไม่ไปสู่สุคติอย่างนี้น่ะ ทำให้หลายๆคนน่ะเขาหวาดหวั่นและหวาดกลัว เจ้ารู้บ้างไหม โอ้โห เขาจงใจหลบของเราให้ได้แล้วก็สวน เขามีแผน ผมก็คงจะต้องมีมีแผนโอ้ โอ้ เอาไปเลยเนี่ยมีแผนเหมือนกัน หมัดที่มาจากสวงสวรรค์จะทำให้เจ้าไปเกิดใหม่เองเจ้าซอมบี้น้อยไปเกิดใหม่ซะนะ รัวต่อไปเลยอีกหนึ่งชุด ถอยออกมาตั้งสเต็ปใหม่ มาเจ้าซอมบี้น้อย ฮึบ อ่าอยากจะบุกใช่ไหมซอมบี้น้อย ซอมบี้น้อยจะพยายามโยกสองทีตลอดนั่นไงล่ะเพราะว่าซอมบี้น้อยจะเอา perfect dodge ใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ได้ dodge ได้เสมอไปหรอกนะ เข้าใจใช่ไหมซอมบี้น้อย นี่อ่ะมันจะถูกดักได้อย่างนี้นะซอมบี้น้อย ฮึบ อุ้ย อุ้ย อย่างนี้ก็แย่นะสิซอมบี้น้อย เข้ามาเลยซอมบี้น้อย ฮึบโอ้ยแย่แล้ว โอ้ การ์ดของข้าไม่สามารถกันซอมบี้น้อยได้งั้นเหรอ หมัดอันศักดิ์สิทธิ์ของข้าเนี่ยนะ นี่ไงหมัดอันศักดิ์สิทธิ์ของข้าเนี่ย จะทำอะไรเจ้าไปได้เลยเหรอ ฮึบลงไปนี่โยกหัวแล้วก็นี่ก้มให้ต่ำเอาไว้ ฮึบ นายจะต่อยท้องพระอิศวรเลยโอ้โหเข้าคางเลยเพื่อนฝูง โอ้โหไม่ถึงไม่โดน เอาอีกแล้วต่อยลมอีกแล้วโอ้ย ค่อนข้างต่อยแม่นอยู่นะเอาจริง อย่างนี้แย่มากเลยเจ้าซอมบี้น้อย นายทำให้ฉันที่ลงมาป่วนป่วนโลกมนุษย์เนี่ยปั่นป่วนได้จริงๆ แต่ว่าเฮ้ยแย่แล้วฮึบ ฮึบอ้าวไม่นะ ฉันเป็นถึงองค์เทพจากสวงสวรรค์ จะมาแพ้ให้กับ ซอมบี้อย่างนี้เนี่ยนะ มันไม่ใช่เรื่องที่ถูกที่ควรนะซะเลยฮะฮะฮะล้มไปซะไอ้ซอมบี้ มึงอาจมาแตะต้องเนื้อหนังอันผุดผ่องของข้าที่เป็นเทพ แกนี่มันจริงๆเลย แกนี่มันจริงๆเลยฮะ จะถอยไปไหนฮะเข้ามา ฮึบ เอ้ย เราไม่มีทางไม่ตายเราไปกดทางไม่ตายทำไมเนี่ย ไม่เป็นไรเอาใหม่ได้เสมอโอ้โหโอ้โห คิวออกหมัดเร็วใช่ไหมคิวออกหมัดแม่นใช่ไหมฮะ มายังไม่ได้เอาจริงเลยเว้ย เข้ามาเลย ไอ้มนุษย์เฮ้ย ฉันจะรับท่าไม้ตายของแกไว้เอง เอามาอ่า แกเป็นลูกศิษย์ของอิปโปงั้นเหรอ ฮ่าฮ่า แกก็รับคืนไปบ้างสิ นี่เฟกเกอร์ยับจากสวงสวรรค์ไอ้หนู รับไปแล้วก็ลงไปนอนอยู่ที่ตากมะม่วงซะนะ รับไปซะ ยังยังไม่หมดหรอกนะเว้ยนี่ไงไอ้ ฮึบ ยังไง มายังไง ยังไงไม่ยอมหรอกนะเว้ยเฮ้ย เทพจะมาแพ้มนุษย์เนี่ยนะ โยกหลบโยกไปดิโยกไป แหมไม่ยอมเลยใช่ไหม ฮะไม่ยอมใช่ไหม โอ้ย ไม่ยอมโอ้โห มันสวนเทพเหรอ บังอาจแต่เนื้อต้องตัวเทพอย่างข้า บังอาจจริงนัก บังอาจ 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 ฮึบมา มาให้มันรู้ซะบ้างมา มา เข้ามาดิ เฮ้ย บอกให้เข้ามายังไงเรา จะต่อยวงนอกไปถึงเมื่อไหร่ เฮ้ยล้มไปซะไอ้ซอมบี้น้อย และดูเหมือนว่าการปั่นป่วนโลกมนุษย์ครั้งนี้จะสำเร็จไปได้ด้วยดีฮ่าฮ่าเอาละถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยเข้าใจไหมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปสวัสดีชาวนุช